สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ High Chic ค่ะกับโยธการจุลบลค่ะ วันนี้นะคะโยยืนอยู่ที่นี่เลยค่ะ ถนนเยาวราชค่ะ แน่นอนค่ะรายการ High Chic ของเรานะคะ จะต้องพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับหนึ่ง ที่อยู่อาศัยที่เรียกว่า chic chic high high หรือร้านค้าที่ดู high high chic chic หรือว่านะคะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ทุกที่ค่ะที่ดู high หรือไม่ก็ต้องชิคค่ะ แน่นอนค่ะ ที่ถนนเยาวราชแห่งนี้นะคะ มีร้านร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านโชห่วย in trend ค่ะ ก็คือร้าน Lor Yaowaraj ค่ะ แต่ว่าตอนนี้โยกำลังตามหาร้าน Lor Yaowaraj ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ อีกสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าโยหาเจอนะคะ เราไปพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ อ้าวคุณนิคิว
เอาสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะโยมาอยู่นะคะกับนะคะน้องอีคิวนะคะผู้ที่ดูแลร้าน
ครับ
Lor Yaowaraj
ครับผม
นะคะ นี่ตายแล้วขึ้นไปทำอะไรข้างบนคะ
จัดชั้นอยู่ครับ
นะคะ
จัดของอยู่
โอ้โห จะบอกว่าร้านเนี้ยดู อลังการคือหาจริงๆแล้วถ้าถามว่าหายากไหมตอนนี้หาไม่ยากเลย
ครับ ครับสังเกตว่ามันจะมีสีเขียวสลัวสลัว
ค่ะ พี่เดินเข้ามาพี่ตามหามาตั้งแต่ช่วงเย็น
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ไปแวะกินนู่นกินนี่ <laughs> ก่อนที่จะมาตามหาต่อ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามน้องอีคิวก่อนว่าอีคิวจบอะไรมา
อ๋อผมจบคณะเกษตรครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ จบคณะที่ไหนคะ
ที่มหาลัยเกษตรครับผม
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วน้องอีคิวเนี่ยค่ะได้มาทำในส่วนของกิจการนะคะ ตรงนี้ได้ยังไง
ครับ พอดีว่าผมเป็นหลานครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นที่สี่
ค่ะ
ก็มาช่วยเริ่มจากการมาช่วยก่อน
ค่ะ
มาช่วยที่บ้านช่วยในเรื่องของระบบภายในอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับ
คราวนี้ว่าตอนที่มาช่วยพี่ได้ อยู่ยังไงคือเราก็รุ่นที่สี่แล้วก็แต่แปลว่าก็ต้องมาตั้งแต่ในเรื่องรุ่นของคุณทวด
ครับ ครับใช่ครับเป็นพ่ออากง
ใช่ไหมคะ ค่ะเห็นบอกว่าที่เนี่ยอยู่มา70
ครับ
ปีแล้ว
70 ปีครับ
อืม แล้วบอกว่าที่เนี่ยมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
มีสินค้ามากมายด้วย
ครับ
อือฮึ
คือเราเริ่มจากการที่ตั้งแต่สมัยคุณพ่ออากง
ค่ะ
ก็ขายของที่เป็นลักษณะชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ก็คือพวกเนี่ยครับพวกกาแฟ
ค่ะ
หรือนมผงอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มจากการขายเป็นแบกะดินก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ
ค่ะ
จากการขายปลีกก็มาเปลี่ยนไปเป็นขายส่ง
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มากชนิดขึ้นเรื่อยๆร้านของเราจะเรียกว่าหยี่ปัว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นร้านที่ลักษณะว่ารับจากผู้ผลิตโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็มาขายให้กับรายย่อยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าก่อนที่จะทำร้านนี้นะคะร้านก็เหมือนกับร้านทั่วๆไป
ครับ ครับ
ถูกไหมคะที่จะเป็นร้านโชห่วยในถนนสายเยาวราช
ครับ ครับ
อย่างนี้
ครับใช่ครับ
ถูกไหมคะแล้วทำไม วันหนึ่งเอ๊ะเรามาเข้ามาในส่วนของการดำเนินกิจการแล้วเราเอ๊ะเราอาจจะต้องมาเปลี่ยนลุคใหม่
ครับ คือ พอเรามาเริ่มทำเริ่มลงมืออยู่กับที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าเรา ไม่สามารถอยู่ได้ในแบบเดิมๆของมาม่าป๊าป๊าเพราะว่าทางมาม่าป๊าป๊าอีเนี่ยเขาขาย
ค่ะ
connection
ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยถ้าเรามาเริ่มทำต่อเนี่ยเราจะไม่สามารถมี
ค่ะ
connection
อือฮึ
ได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับผมมันมีพวกห้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะอย่างที่ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นนะคะสมัยนี้นะคะเดินไปไหนเดินมาไหนเนี่ยก็จะเห็นห้างมีชื่อ
ครับ ครับ ครับครับผม
นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิด 24 ชั่ว่โมงเนี่ย
ใช ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะยังยืนอยู่ได้
คือเรามองว่าในเมื่อเราอยู่มาตั้ง70ปี
ค่ะ
มันก็ควรจะต้องอยู่ต่อไปแล้วก็ต้องมีอะไรที่เป็นจุดเด่น
อือฮึ ค่ะ
เพื่อที่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่อยู่ในเยาวราชนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นก็เลยคิด
ตอนนั้นก็เลยคิดแค่คิด
ค่ะแค่คิด
<laughs> แค่คิดแต่ว่ามันยังไม่มีคนจุดประกายต่อ
ค่ะ
ครับ
แล้วเกิดใครที่เป็นคนจุดประกายจุดไฟให้คะ
คือตรงนั้นเนี่ยพอดีผมรู้จักกับพี่ขาบ
ค่ะ
พี่เขาเป็นไอดอลของผม
อือฮึ
เขาเกี่ยวกับเรื่อง food stylist ครับผม
อืม
ทำด้านอาหารผมชอบดูเรื่องอาหารอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้พูดคุยกับแก
อืม
แล้วก็พาแกมาที่นี่
ค่ะ
มาดูร้าน
ค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปถึงแกเห็นบอกว่ากว่าจะทำร้านขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องฝ่าฟัน
ครับ
หลายอย่าง
อันนั้นหนักเลยครับ
เออ
<laughs> ครับ
ฝ่าฟันกับแนวความคิดเพราะว่าเราจะเห็นว่าถนนเยาวราชส่วนใหญ่อะก็จะเป็นการตกแต่งสีแดง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็การตกแต่งที่จะเป็นสีทองแต่ทำไมนะคะเราถึงได้เอ๊ะ
ครับ
ไม่ละขอเป็นเยาวราชที่เป็นสีเขียวบ้าง
คือตอนแรกมันเริ่มมาจากว่าเราคุยกับพี่ขาบก่อนว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีพี่
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากที่จะโชว์สินค้าให้ครบทุกรายการ
ค่ะ
แล้วก็ให้คนที่เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยเขาเลือกซื้อง่ายๆเพราะแต่ก่อนวางเป็นลังๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันดูยาก
ค่ะ
แล้วก็การจัดสต็อกอะไรมันยาก
ค่ะ
ทำยังไงดีครับพี่
อือฮึ
พี่เขาบอกว่าเราอยู่เส้นถนนเยาวราช
ค่ะ
เราก็น่าจะทำอะไรที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
ให้คนมันตื่นตาตื่นใจอยู่ริมถนนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแกก็นึกปิ๊งไอเดียเรื่องโคมขึ้นมาว่าเพราะโคมมันคือรากเหง้าของความเป็นจีน
อ่าฮะ ค่ะ อืม อือฮึ
แกก็เลยเอาโคมขึ้นมา
เพราะว่าเราจะเห็นนะถ้าเกิดว่าเดินไปตามถนนเยาวราชนะคุณผู้ชมก็จะเห็นโคมสีแดง
ครับ ครับ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยโคมสีเขียว
ครับ
นะคะมันก็ทำให้ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งดึกยิ่งสวย
ครับ
ยิ่งมีการตัดกันแต่กว่าจะเรโนเวทได้เห็นบอกว่า
ครับ
ตอนที่ช่วงที่ปรับปรุงแรกๆเนี่ยโอ้โห
ครับ
ต้องทุบต้องรื้ออะไรสารพัดเลยเหรอคะ
ครับก็คือการทำมันเป็นการทำทั้งร้าน
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นการทำเฉพาะส่วน
อือฮึ
แต่ก่อนร้านเก่ามันจะเป็นแบบเป็นชั้น
ค่ะ
built-in
ค่ะ
เราก็ต้องรื้อหมดเลย
อือฮึ
พอเรารื้อปุ๊บเนี่ยก็เจอสิ่งที่ไม่ควรจะเจอ
เห็นบอกว่าเจอครอบครัวเยอะมากครอบครัวหนูครอบครัวแมงสาบครอบครัวหลายครอบครัว
ครับผม ครับผม เยอะมากครับผม
นะคะเห็นสายไฟด้วย
ครับ มีด้วยครับหลายรุ่นเลยครับผม
สายไฟ สีรุ่น
<laughs> หลายรุ่นเลยครับ
นะคะ ค่ะแล้วตอนนั้นนี่ทุบคือเราจะต้องรื้อใหม่ทั้งหมดตอนนั้นปวดหัวไหม
ครับ ครับ มันปวดหัวมาตั้งแต่ตอนที่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้ปิดร้านทำ
อืม
เพราะว่าที่ร้านขายมาตลอดตั้งแต่สมัยพ่ออากงไม่เคยปิดเลย
อือฮึ
365 วันเปิดตลอด
70 ปีไม่เคยปิด
ไม่เคยปิด
อืม
ครับผม
จะทำยังไงให้ทำร้านได้โดยที่ไม่ปิดร้าน
ห้ามปิดร้าน
อืม
ครับก็เลยเป็นโจทย์ที่ต้องยากตรงที่มันต้องทำกลางคืน
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่งานเลิกทุ่มสองทุ่มเนี่ยแล้วก็เริ่มเอาช่างทีมช่างเข้ามาแล้วก็ทำ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็เริ่มตั้งแต่ตัวนั้นแต่ว่าเห็นบอกว่าจริงๆแล้วใน EQ ก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการก่อสร้างมาก่อนด้วย
พอดีครับมีเรื่องก่อนประสบการณ์การก่อสร้างมาก่อน
ค่ะก็เลยทำให้ง่ายมากขึ้น
ก็เลยมีทีมช่างแล้วก็มาเอาสามารถ control ช่างมาทำได้
ค่ะ
ครับผม
ก็เท่ากับว่ามันง่ายมากขึ้นที่เราจะทำถูกไหมคะ
ง่ายมากขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นก็คงจะต้องหาช่างหาอะไรที่จะมาทำนะตรงจุดนี้
ครับ ไอ้ตรงนั้นก็เป็นส่วนที่ต้องจัดหาครับลำบากเหมือนกัน
ค่ะ แล้วถามว่าพอเริ่มต้นน่ะแห่งการทำ
ครับ ครับ
ด้วยความที่เป็นครอบครัวคนจีน
ครับ
แน่นอนเลยมันต้องมี แนวความคิดแบบสมัยก่อนไม่เหมือนกัน
ครับคือ
ถูกไหมเรามีวิธีการพูดคุยทำความเข้าใจยังไง
มันพูดยากครับผมตรงนี้เพราะว่าพอดีว่าบ้านผมเป็นกงสีอะครับผมอยู่กันหลายคนทุกคนเนี่ยมีความสำคัญด้านการออกเสียงหมดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
เสียงทุกเสียงมีความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วเราเป็นรุ่นหลาน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่เคยจับธุรกิจมาก่อนไม่เคยช่วยงานอะไรจริงจังอยู่ดีจะมาทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีเสียงที่จะมาพูด
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาก็ไม่เคยยอมรับกันเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ใช้เวลาในการคุยเนี่ยกล่อมเนี่ยครับประมาณ6
ค่ะ
เดือนได้
อืมพี่คิวมีเทคนิคอะไรไหมคะเทคนิคเขาบอกว่ามีเทคนิคหาพวก
ครับ
ดูได้ว่าใครยังไงก็ดึงมาอ่าฮะ
<laughs> ครับ คือเราก็พูดในความต้องการที่ให้ตรงกับคนคนนั้นว่าคนคนนั้นเขาชอบสไตล์ไหนเราก็พูดโน้มเอียงไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ชี้จุดเด่นให้เห็นว่าเอ๊ะมันดียังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำตรงนี้มันเปลี่ยนได้เงินนะตรงนี้มันสวยขึ้นนะจะมีพิธีกรสวยๆมาสัมภาษณ์นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ตรงนี้แหละค่ะไอ้ตัวพิธีกรสวยๆนี่แหละค่ะก็เลยได้ทำร้านนะไม่เกี่ยวนะแต่ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เรานะคะจะมาพูดถึงนี่เลยเห็นบอกว่ามีแขกคนสำคัญมาด้วยพี่ขาบนะคะ
ครับพี่ขาบครับ
คุณสิทธิพงษ์เนี่ยค่ะ
ครับ
จะมาพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องของการออกแบบนะคะว่าเอ๊ะออกแบบยังไงทำไมอย่างนั้นถึงเป็นอย่างนี้นะคะและทำไม
ครับ ครับ ใช่ครับ
EQ ถึงได้เลือกพี่เขานะคะต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะกับรายการ
ครับ
Hi Chic ค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่นิสสันซิลฟี่ความสุนทรีของการใช้ชีวิต
ชวบกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Hi Chic ค่ะ ตอนนี้นะคะโยมานั่งอยู่กับคุณขาบค่ะสิพงษ์สุริยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องยอ
คนนี้เป็นคนที่ดังมาก นะคะ เป็น food stylist เป็นนักออกแบบใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นหลายอย่างมากเลยพี่ถ้าหนูอธิบายนะหนูไม่สามารถอธิบายได้ในโลกนี้ค่ะเพราะพี่เป็นเยอะหลายอย่างพี่เป็นอะไรบ้างอะ
ครับ เอาสั้นๆนะครับ
สั้นๆนะคะ
เป็นเขาเรียกว่านักออกแบบสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจอาหาร Food Branding
นี่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหาร
ใช่ฮะ
เพราะจริงๆแล้วจะบอกว่าพี่ขาบเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะคะเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกนะคะ ในธุรกิจนะคะการออกแบบอาหารการสร้างภาพลักษณ์ให้กับอาหารถูกไหมคะคราวนี้ต้องถามพี่ขาบว่าพี่ขาบหลวมตัวค่ะ
ครับ
เข้ามาช่วย EQ ได้ยังไง
ต้องบอกว่าเต็มใจด้วย
เต็มใจไม่ได้หลวมตัวเหรอคะ
ไม่
หรือไม่ต้องถาม EQ หลวมตัวชวนพี่ขาวได้ยังไง
ครับ อันนี้ตั้งใจให้ทำเลยครับผม
ครับ
เป็นที่มาที่ไปยังไงคะพี่ขาว
ก็ต้องย้อน กลับไปนะครับ
ค่ะ
อีคิวเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่เราไปเจอกันที่งานโฮมโปร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ก็อีคิวก็คงรู้ว่าพี่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน
ค่ะ
ทีนี้เขาก็มีร้านอยู่ที่ Lor Yaowaraj
อือฮึค่ะ
นะครับก็เขาก็มีโอกาสพามาที่ร้าน
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นไอเดียที่อยากจะเปลี่ยนนะครับว่าร้านโชห่วยธรรมดาธรรมดา
อือฮึ ค่ะ
จะทำยังไงให้มีสไตล์แล้วก็แตกต่าง
ค่ะ อือฮึ
แล้วต้องโดดเด่นด้วย
อือฮึ
แล้วก็มันก็ถูกกับโฉลกที่ธุรกิจพี่ทำด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่พี่ขาบอะค่ะน้องเขาพามาเห็นร้านครั้งแรกเห็นปั๊บ รู้สึกไงคะ
ต้องบอกใช้คำว่า อึ้งกิมกี่
<laughs> เป็นยังไงอ่ะ เลยอ่ะ
พูดไม่ออก เพราะว่าสภาพ
ค่ะ
ร้านดั้งเดิมอะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่ามีของ
อืม
ระเกะระกะ
ค่ะ
กระจุยกระจาย
ค่ะ
พยายามตามภาพนะกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลย
นั่นแหละเดี๋ยวมีภาพคุณผู้ชมดู
อะไรเงี้ย ครับก็เห็นแล้วว่า
ค่ะ
นี่ก็คือสภาพของธุรกิจการค้าในย่านของคนจีนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมันก็เป็นเรื่องของร้านโชห่วยแต่ว่าอันนั้นคือเป็นวิถีชีวิต
อือฮึ ค่ะ
แต่พี่ก็มีไอเดียว่า คือพี่ก็ทำอะไรมาเยอะแล้วไอ้ที่ทำความสวยทำอะไรเงี้ยแต่พี่ก็อยากทำอะไรที่มันค่อนข้างแบบ
ค่ะ ค่ะ
ติดดินมากๆเพื่อให้มันสวยอันนี้น่าสนใจกับชีวิตพี่มากร้านอาหารก็ทำมาเยอะแล้วโรงแรมก็ทำมาเยอะแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจเรื่องของ branding ก็เยอะแล้วแต่ว่าร้านโชห่วยแบบว่า
ค่ะ
แบบพื้นๆเนี่ยยังไม่เคยทำ
ค่ะ วันหลังเดี๋ยวพี่จะให้พี่
อยากทำ
rebranding โยบ้าง
พื้น
อย่าง
ทำอะไร
พื้นๆเนี่ยสวยบ้าง <laughs> แล้วพอพี่ได้พี่ดูแล้วปั๊บเนี่ยอะไรที่เป็นไอเดียที่พี่ขาบอกเอาละเฮ้ยที่นี่เนี่ยมันจะต้องมีการปรับปรุงรูปลักษณ์ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นการ rebranding แบรนด์ใหม่เลย
ก็คือในกระบวนการเวลาเราทำดีไซน์แล้วก็ตามนะครับ
ค่ะ
เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของ วัฒนธรรม
ค่ะ
กับวิถีชีวิต
ค่ะ
ของท้องถิ่น
อือฮึ
เราต้องเข้าใจท่องแท้ก่อนหลังจากนั้นเราก็พอเข้าใจเสร็จแล้วเราก็จะมีกระบวนการคิดในเรื่องของดีไซน์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นความรู้เฉพาะตัว
ค่ะ
เราก็เอาเรื่องของตัวศิลปวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
มาปรับใช้เข้ากับดีไซน์
ค่ะ ค่ะ
ว่าควรจะเอาดีไซน์ตัวไหนที่มา ใช้กับเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรม
ค่ะ
เราก็เลือกได้ก็คือว่าอย่างเยาวราชเนี่ยครับความมีเสน่ห์ของเยาวราชคือความคลาสสิก
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกเอ๊ะความคลาสสิกของเยาวราชคืออะไรก็คือโคมเนี่ยเราเห็นเยอะแยะหมดเลยทีนี้เราจะยกโคมที่เขาแขวนธรรมดาสีแดงหรือไม้ไผ่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คงไม่ใช่คุณขาบแน่นอน
อ่าฮะ
คุณขาบต้องมีการ
อ่า ต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนใครอ่า
อะไรนิดนึง ก็เลยมองว่า ควรจะเป็นโคม
ค่ะ
ทีนี้โคมเนี่ยมันก็ควรจะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างก็เยาวราชเนี่ยมันมีสีแดงเยอะ
ค่ะ
โคมแดงเยอะ
ค่ะ
ในเมื่อโคมแดงก็ต้องคู่กับโคมเขียว
อืม
ร้านโคมเขียวโคมแดงเคยได้ยินไหมครับ
อ่าค่ะ
<laughs>
แล้วพอบอกกับเนี่ยอีคิวอะค่ะ อีคิวว่ายังไงบ้างตอนได้ความไอเดียของพี่ขา
ก็โคมเขียวก็เป็นสำนักโคมเขียวเลย
<laughs>
ก็ตะลึงนิดนึง
อ่า
ว่าจะไปหาโคมสีเขียวจากไหนเนี่ย
อ่า
ครับผม
ก็บอกไปว่าเนี่ยมันมีร้านทำโคมอยู่
ร้านทำโคม
ค่ะ
ก็เลยไปบอกให้ร้านเนี่ยเราก็มีกระดาษไขสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางร้านก็ทำให้มันอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใช่ไหมของร้านเพราะร้านเขาไม่เคยทำ
อือฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนไปบอกเขาบอกว่าอยากได้โคมสีเขียวอะเขาว่ายังไงคะ
โคมเขียว
เขาไม่ทำให้
<laughs>
เขานึกว่าเราจะเอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกว่าเอามาใช้ตกแต่งร้าน
โอ้โห อ่าฮะค่ะแล้วเห็นบอกว่าอย่างพอ
ครับผม
ออกแบบอะไรก็ตามทีเนี่ยเห็นบอกว่ามันก็ต้องต่อสู้กับทัศนคติ
อ๋อครับ
ของคนรุ่นเก่าได้มีการไอพี่ไอเดียค่ะได้มีการมอบไอเดียอะไรให้เขาบ้างคะว่าเนี่ยพี่ขาบออกไอเดียอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปคุยกับครอบครัวนะ
คือผมเวลามีอะไรผมจะมาปรึกษากับพี่ขาบอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ว่าผมจะต้องเจอคำถามแบบไหนบ้าง
อือฮึ
พี่ขาบก็จะให้ความเป็นจริงอ่ะข้อเท็จจริงว่าก็ข้อเท็จจริงในการอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นพี่ขาบรู้ไหมคะว่าเนี่ยมันอาจจะต้องมีอุปสรรคทางด้านนี้เหมือนกัน
ก็คือจากประสบการณ์ที่เราทำที่ปรึกษาแบรนด์มา
ค่ะ
10 กว่าปีนะครับแล้วก็เราอย่างพี่เนี่ยเจอแบรนด์นะตั้งแต่
ค่ะ
OTOP SME แม้กระทั่งเจ้าของบริษัท
อือฮึ
ระดับประเทศแล้วก็ระดับโลก พี่เจอมาแล้วทุกคำถามทุกคำตอบเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คือเวลาธุรกิจคนจีนนะครับ
ค่ะ
เวลาเขาจะ แต่งตัวหรือจะเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นปกติสำหรับพี่อ่ะเพราะว่าพี่เจอลูกค้าแบบนี้มาเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
เออแต่เขาอาจจะเป็นครั้งแรก
<laughs> แล้ว ค่ะแล้วพี่ได้บอกแนะนำเขายังไงบ้างคะให้เขามาพูดและอธิบายยังไงบ้าง
ในการบอกเนี่ยเราจะบอกด้วยคำว่าคอนเซปต์
ค่ะ
เพราะว่าวิธีการทำคอนเซปต์มันคือข้อเท็จจริง ยกตัวอย่างอย่างที่
ค่ะ
เล่าเมื่อสักครู่ก็คือ เยาวราชเนี่ยมันไม่มีสี มันมีสีแดงแต่ว่าไม่มีสีเขียวแล้วก็คือเบรกด้วยเขียวก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของร้านคือโคมเขียว
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ทีนี้สีเขียวเนี่ยเราก็บอกว่ามันทำให้เหตุผลคือ
อือฮึ
เยาวราชไม่มีต้นไม้
อือฮึ
ทีนี้ควรจะเพิ่มเป็นคำว่า green เยาวราช ก็เลยกลายเป็นที่มาว่ามีต้นไม้หน้าร้าน
ค่ะ
แล้วก็มองจากหน้าร้านฝั่งตรงข้ามขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นต้นไม้แนวดิ่งขึ้นมา
อืม ค่ะ
เราคือเพิ่มอากาศให้กับเยาวราชเห็นอันนี้ก็คือเป็นข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
อันนี้ประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเด็นถัดมานี่ก็คือสีเขียว ก็ต้องคู่กับสีชมพูนี่ฮะเนี่ยชมพูแล้วก็เขียวเนี่ย
ชมพู ค่ะ
ล้อคอนเซ็ปต์มากเลย
เห็นไหมเราตั้งใจไว้อยู่เลยนะคะ
ก็ชมพูมาจากอะไร
ค่ะ
มองมาด้านหลังนะครับอันนี้คือดอกโบตัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นดอกไม้ที่คนจีนเขารู้จักดีนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราก็ควรจะเลือกเอาดอกโบตันมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีดอกโบตันเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าสีเขียวจับคู่กับสีชมพู
ค่ะ
ก็เป็นคอนเซ็ปต์คือดอกโบตันก็เป็นสัญลักษณ์ของจีน แล้วก็เป็นความคลาสสิกด้วย
ค่ะ
เห็นไหมมันทุกอย่างมันมีคำอธิบายเบ็ดเสร็จเลย
ค่ะ
และเป็นคำอธิบายที่มาจากคำว่าวัฒนธรรมจีนเห็นไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะและตอนที่บอกว่าเห็นคุณนิกกี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยค่ะนะคะจะทาร้านสีเรียกว่าไม่ใช่สีนี้นะคะแต่ว่าทำไมคะคุณผู้ชมนะมาดูไอเดียกันต่อดีกว่าว่าทำไมร้านเนี่ยถึงเป็นสีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจาะลึกนะคะกันในช่วงหน้านะคะดูกันตั้งแต่หน้าร้านเลยนะคะก็ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะในกับรายการ Hi Chic ค่ะ ชวบค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ High Chic ค่ะกับพี่ข่าวของเรานะคะเนี่ยท่าสวยไหมคะ
สวยมาก
High แล้วก็ชิคด้วยนะคะ
เลียนแบบไม่ได้
พี่หาบเรียนแบบไม่ได้พี่หาบตอนนี้โยมายืนอยู่หน้าร้านแล้ว
ครับ
พี่ช่วย present นะคะตั้งแต่ข้างบนลงมาเลย
ก็เบื้องต้นเลยนะครับเรามาสังเกตดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ใน เขาเรียกว่าหน้าตึกแถวด้านหน้าของอาคารพาณิชย์เหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นใช่ไหมครับว่ามีสีแดงหมดเลย
อืม ใช่ค่ะ
มันมีอยู่ร้านเราร้านเดียวนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสีเขียว
ค่ะ
นะครับก็สีเขียวก็จะโดดเด่นในท่ามกลางสีแดง
อืม
นะครับจากข้างบนสุดที่พี่บอกว่ากรีน Lor Yaowaraj
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอาต้นไม้วางไว้ด้านบนสุด
อืม
สีเขียวแล้วก็มี จับคู่กับสีชมพูของลูกบอลมันก็น่ารักแล้วพอเปิดไฟไปฝั่งตรงข้ามเห็นแล้วมันน่ารักมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีต้นไม้นะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ที่เป็นรูปดอกบัวตันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ลงมาแล้วก็จะมีโคมไม้ไผ่
ค่ะ
จีนลูกเบ้อเร่อ2ลูกเลย
ค่ะ
แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นดอกบัวตันนะครับ
อือฮึ
ที่เป็นหลากหลายดอกนะครับเมื่อโดนลมนะครับน้องโยรู้ไหมครับมันจะหมุนเป็นดอกไม้หมุน
ค่ะ อ๋อ น่ารักจังเลยค่ะ
มันน่ารักมาก
ค่ะ
เพอช่วงนี้มันไม่ลม
ค่ะก็เรียกว่าถ้าเกิดว่ามาถึงเนี่ยออกแบบคือสะดุดให้สะดุดตาตั้งแต่หน้าร้าน
ถูกต้องหน้าร้านต้องดู
ลงมาเลยแล้วก็มันมีความหมายลงมาตั้งแต่แรกนะคะ
ใช่ใช่ใช่
และทำไมคะด้านหน้าร้านอันนี้เลยค่ะพี่นะคะทำไมถึงได้มีการจัด
โอเค
display ตรงด้านหน้าคะ
ก็เหมือนคอนเซปต์ทั่วๆไปก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของกระแสโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็คือว่า
ค่ะ อย่างนี้ค่ะมันก็จะมี
อย่างนี้นะครับ
ดอกไม้นะคะ
ครับมี